สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่หกสิบสาม ตอนอภิเษกหัตถ์ชัยกับนางสร้อยสุวรรณและนางจันสุดา คลิปที่หนึ่ง ให้ทุกคนได้ฟัง และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย รับฟังได้เลยนะครับ จะกล่าวสุดสาคร บวรนาถ คุมเรือลาดสารลา ลังกาผลึก ตั้งเข็มข้ามตามแผนออกแล่นลึก เสียงสะทึกสะท้านคลื่นทุกคืนวัน ถึงพารากาละเวกเข้าวังราช เฝ้าพระบาทปิตุเลศ เจ้าเขตขัน ทูลเล่าความตามจริงทุกสิ่งอัน ถวายบรรณาการ ทั้งสารตรา พระทราบข่าวเล่าเรื่องว่าลูกรัก สำราญพลักพร้อมกันก็หันษา จึงตัดสั่งพระศรีภูมิปีชา คลี่สารรา เรื่องสารออกอ่านความ สารพระองค์ ทรงบำรุงกรุงผลึก ไปปราบศึก เสร็จเตือนที่เสี้ยนหนาม พระหัตถ์ชัยไปด้วยช่วยสงคราม แล้วทูลความขอพระน้องสองธิดา พระปรงให้ไม่ขัดดำรัสสั่ง จะปลูกฝังหวังพระองค์เป็นวงศา ฝ่ายชมยงองค์ละเวงวลานพระงา ขอจัดแจงแต่งวิวาไว้ธานี มอบประเทศเขตแคว้นแสนสมบัติ ให้พระหัตถ์ชัยครอง กันสองสี มารวมลอมพร้อมอยู่สามบุรี ด้วยเปรมปรีปรารถนาวิวาการ หนึ่งนงเยาว์สวคนวิมลมิ่ง ก็เป็นหญิงยากแค้นแสนสงสาร ซึ่งบิดพลิ้วเกลี้ยโกรธจงโปรดปราน ขอประทานโทษธิดา ได้ปราณี ขอเชิญพระอนุชากุกาลเวก ร่วมพิเศษ พูนเพิ่มเฉลิมศรี อันนอกเหล่ากอนอนาถ ราชบุตรี สามบุรี ร่วมจิตเหมือนปิตุลง ขอจบสารวานโจทย์ปวดประพาส ตามแต่วาสนาจิตคิดประสงค์ พระเชษฐาปราณีสุริวงศ์ จะสืบพงกษัตริย์ ให้พัฒนา จะไปด้วยช่วย ชู พุทธเลศ ให้ฟุ้งเฟื่องเรื่องประเทศ พระเชษฐา จะเดินทางกลางทะเลจัดเพตรา สักสิบห้าลำใหญ่ ใส่ใบกลน ทั้งข้างหน้า ข้างใน จงไปด้วย จะได้ช่วยอวยสวัสดิ์พิพัฒน์ผล อำมาตย์รับอภิวาท บัตรยุคน ขึ้นแท่นบนเทียนรัดชัชวาล จึงบอกองค์อัครเรศ พระเชษฐา ให้สุดสาครถือ หนังสือสาร ลูกชายไปได้ธิดายุพาพาน จะจัดแจงแต่งงานการวิวา นางนบนอบตอบว่าลูกฝาแฝด จะติดแปด เป็นบุตรีสุนิสา และสั่งเหล่าสาวสันฟุ้งกัลยา ให้เตรียมตราเครื่องอ่านเตรียมการไว้ ฝ่ายอามาตย์ บาดหมายพวกนายหมวด เราตำรวจเรียกกันเสียงหวั่นไหว แต่งกำปั่นบรรณาจากลาไกล เปลี่ยนเสื้อกเสาเพลาใบ ใส่ไกลกลน ทั้งเข้าน้ำลำเลียงเสบียงเบิก เสียงเอิกกระเลิก ใจแจก ต้องแบกหักขน ปืนไปจำลำไว้พร้อมไพร่ผล ทั้งต้นหนล่าต้าพร้อมหน้ากัน ฝ่ายเจ้าจอมหม่อมห้าม ที่ตามเสด็จ ได้แหวนเพชรผ้าประทาน ทั้งพานขลัน ทั้งหีบทอง เครื่องแต่งแป้งน้ำมัน กระแจจันหวีกระจกปิดปลกไป สมเด็จเท้าเจ้าพาลากาละเวก กับองค์เอกชายาอัจฉาใส พร้อมห้ามแหนแสนสนมกลมใน เสด็จไปลงกำปั่นสุวรรณรัตน์ แท่นที่นั่งหลังคาไทยบาลี ล้วนมณีนินแนมแจ่มจำหลัด ได้เลิกดีมีลมสมนัต พวกเจนหัด โหลั่นปืนสัญญา ธงชัยโชคโบกบอกออกกำปั่น ลำ ตั้งกันพันนลายทั้งซ้ายขวา ออกน้ำเค็ม เข็มมุ่งกรุงลังกา ได้ลมไส้ใบมาในสาคร ออกลึกล่ำน้ำเขียวดูเกลียวคลื่น ตัวท่าเมือน กรอกกลิ้งเท่าสิงขอน กระเดืองกระโดงงง เงงกวยเคงครอนขยื่นขย่อนผู้หญิงล่องก้องสำเนียง สาธุสะพระช่วย ด้วยเจ้าข้า ภาวนาไม่ให้หยุดล่องสุดเสียง ฝูงมัดฉาปลาไล่ขึ้นวายเลียง เข้าคลอยเคียงเคราคู่ ดูล่ำไป พอลมคลายสายคลื่นก็ลื่นลาบ ธงตะขาบ ปลายปลิวเลี้ยวเลี้ยวไหล ดูกว้างขวางกลางทะเลว่าเวใจ แกดูไหนใจหายสุดสายตา จอมกษัตริย์ตัดชวนมเหสี ออกนั่งที่แท่นรัฐ ชมมัจฉา ดูน่ากลัว จระเข้ทั้งเหลา ล้วนโตโตโลมาโลปาวาน ฝูงชะนาค ปากมันเหมือนฟันเลื่อย ขึ้นยาวเฟื้อย ฟันฟาด เสียงสาดฉาน เส้นไก่หมูผู้หญิงทิ้งให้ทาน ชิงอาหาร ฮุบฟัดไล่กัดกัน ฝูงมังกร ซอนฟองตะกองเกี้ยว ดูเลื่อยเลี้ยวไล่เวียนวนเวียนหัน ผู้หญิงนั่งแข็งตัวว่ากลัวมัน เห็นเงือกน้ำสำคัญว่าคนลอย หางเป็นปลาหน้าเป็นหนู นั่งดูเล่น เหมือนเสือสีหมีเม่นตัวเป็นหอย พวกสาวไส้ใบจุกลูกน้อยน้อย ทิ้งกล้วยอ้อยอาหารให้ทานปลา พอพบค่ำคล่ำคุ้มจะอุ่มเมฆ แลวิเวกกลางทะเลพระเวหา ไปเดือนหนึ่งถึงฝั่งเกาะลังกา สุดสาคร เชิญขึ้น ขึ้นเดินทาง ทั้งรถลัด หัตถีมีสำหรับ เขาคอยรับสารพัดไม่ขัดขวาง พวกข้ามแหนแสนสาว แท่นเท่านาง ขึ้นขี่ข้างกูบกองดูลองเลือง สองกษัตริย์ขัตติวงศ์ขึ้นทรงรถ กั้นเกลี้ยวกรดคันทองดูผองเหลือง ทหารแห่แซ่ซ่องดูนองเนือง ขึ้นจากเมืองใหม่ตรงเข้าดงดอน ไปตามทางวางเนินเพื่อนประพาส พนมมาศไม่งอกซอกสิงขอน บ้างผิดดอกออกซ้ออรชร หอมเกสรสาวคนที่หล่นลอย เข้าป่าสูงฝูงนกวิหกล่อง เสียงแซ่ซ่องเลียงข้าง ควรครางหวย หอมดอกโมกสวกสุกมทั้งลมโรย พระพายโชยชื่นใจทั้งไพ่นาย บัดนี้ก็จะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้และขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ และพบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ